สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีที่วันที่ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกถี่มากๆนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ใครที่น้ำขึ้นเยอะก็ให้น้ำลดไวๆนะครับ ก็อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้รีวิวอะไรดีนะครับ ก็มีรถแทรกเตอร์นะครับ มีสินค้าให้เลือกเยอะนะครับ จอดละเกะละกะจอด ไปทั่วนะครับ <laughs> ถือว่าเยอะนะครับ ก็อยากได้โปรดีๆนะครับ อยากได้สินค้าราคาประหยัดนะครับ ก็ช่วงนี้จัดโปรนะครับ จัดโปรนะครับ จัดโปรถือว่าจัดโปรที่แรงที่สุดแห่งปีนะครับอ่าโปรที่หนึ่งนะครับ ดาวที่ศูนย์บาท เขาเรียกว่าโปรให้ฟรีนะครับอ่า เอฟ ซี อยากได้สินค้านะครับ ยันมานะครับ ช่วงนี้เป็นโปรให้ฟรีนะครับ โปรให้ฟรีซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้าด้วยนะครับ ก็เป็นโปรที่เด็ดมากๆเลยนะครับ โปรถัดมานะครับ ก็คือคูโบต้านะครับ คูโบต้านะครับอ่าคูโบต้านี่จะจัดโปรสองแบบนะครับ เป็นโปรเงินสดราคาพิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเงินสด อ่าอยากได้ราคาพิเศษนะครับ อยากให้เซลล์อ้วนลดให้จนไม่เหลือกำไร ก็จัดไปนะครับ จัดโปรลดให้ไม่เหลือกำไรนะครับ จัดลดราคากันสุดๆเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับอ่าอ่ะยังไม่แจ้งโปรโมชั่นนะครับอ่ะแจ้งโปรโมอ่ายังยังไม่แจ้งราคานะครับจะแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะครับ โปรขายไม่เอากำไรนะครับ เป็นโปรแรกของคูโบต้าโปรที่สองครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับลูกค้าที่อยากได้คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าก็จัดโปรนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ รถคีบอ้อยก็ดาว ห้าหมื่น นะครับ รถไถก็ดาว ห้าหมื่น นะครับ อ่า กลับมาโปรไหนก่อน <laughs> ก็อ่ะกลับมาโปรอ่าดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ เป็นโปรที่ ร้อนแรงที่สุดนะครับอ่าบางท่านก็จะเรียกว่า โปรให้ฟรีนะครับ โปรให้ฟรีไม่ต้องใช้เงินนะครับ เอาไปก่อนนะครับ ค่อยผ่อนทีหลังนะครับ โปรให้ฟรีอ่ะโปรนี้ถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มสุดๆนะครับอ่าเพราะว่ารถอ่าสภาพค่อนข้างดีนะครับทำการตรวจเช็คให้นะครับ มีรับประกันด้วยนะครับ ตรวจเช็คให้มีรับประกันด้วยนะครับอ่า เราก็มี อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นำเสนอนะครับ อ่า ให้ฟรีในราคา <laughs> อ้าวไหนบอกให้ฟรีมีราคาด้วย <laughs> ให้ไปก่อนผ่อนทีหลังนะครับ ก็ให้ฟรีนะครับอ่าในราคาเริ่มต้นที่ สา แสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ก็คือขนาด ห้าสิบเอ็ด แรงนะครับ อ่า โฉมอย่างเงี้ยครับ โฉมเนี้ยครับ ให้ฟรีนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน บาทนะครับ ลูกค้าก็วางแผนนะครับ ถ้าลูกค้า อ่า คิดว่านะครับ คิดว่าสามารถผ่อนค่างวดได้ ก็รับฟรีๆไปก่อนนะครับ เขาเรียกว่าโปรให้ฟรีนะครับ <laughs> อ่ะ แล้วก็ อ่า มีคันไหนมั่ง ก็มี สามสิบเก้า แรง มี ห้าสิบเจ็ด แรงด้วย ห้าสิบเจ็ด แรงเซเว่นมีอยู่ อ่า สองคันนะครับ สี่แสนหกหมื่น แล้วก็ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ มีอยู่ สองคันนะครับ สภาพสวยๆทั้งคู่นะครับ ราคาต่ำห้านะครับ ราคาต่ำห้า <laughs> ย้ำก่อน ย้ำก่อนเผื่อ เอฟ ซี อยากได้ก็จะได้มีกำลังใจมาซื้อนะครับ ราคาต่ำ ห้าแสน นะครับ สี่เก้าเก้า แล้วก็ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ผ่อนกันยาวๆนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า สะ อ่า อะไรนะ สามสิบเก้า แรง สามสิบเก้า แรง ตอนนี้มีอยู่ สาม คันนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ อ่า สนใจก็อุดหนุนกันได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ต่อด้วยนะครับ อ่า อะไรดี อ่า สี่สิบ แรง อ่ะ เดินไม่ถึงก็คุยไปก่อน สี่สิบ แรงนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ในราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ถึง สี่แสนสามหมื่น ส่วน เอฟ ซี ที่ซื้อเงินสดนะครับ ปรับลดราคาให้สุดๆนะครับ จาก สี่แสนเก้าหมื่น ถึง สี่แสนสามหมื่น เสี่ยอ้วนปรับราคาให้ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น ถึง สามแสนเก้าหมื่น นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่เขาเรียกว่าปรับปรับลดพิเศษให้ เอฟ ซี ที่ซื้อเงินสดนะครับ สามแสนสามหมื่น ถึง สามแสนเก้าหมื่น จากราคา สามแสนเก้าหมื่น ถึง สี่แสนสามหมื่น ลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ ราคาก็ถือว่าแตกต่างกันพอประมาณนะครับ อ่ะ แล้วก็ ห้าสิบ แรง ห้าสิบ แรงครับ ตัว เอส พี แล้วก็ตัว ดี ที นะครับ ตัว ดี ที คือตัวที่ อ่า อายุชั่วโมง อ่า อายุปีนะครับ เกิดก่อนนะครับ เป็นรถประมาณปี หกสองหกสาม นะครับ อ่ะ เสี่ยอ้วนขายอยู่ สี่แสนสามหมื่น นะครับ ถึง สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ส่วน ห้าสิบ แรงตัว เอส พี นะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่ อ่า ห้าแสน อ่า สี่แสนเก้า ถึง ห้าแสนแปด นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ที่ซื้อเงินสดนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็ปรับลดสุดๆให้นะครับ ก็ ไม่อยากบอกว่ารถคันไหนลดยังไงมา <laughs> เข้ามาเลือกกันดีกว่านะครับ สินค้ามีให้เลือกเยอะนะครับ ราคาก็ปรับลดลงมาให้เยอะๆเลยนะครับ อ่า ราคาก็ถือว่า ลดกันสุดๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณปรับลดสุดๆแล้ว ถ้าตัวที่ไม่ใช่ เอส พี ก็อยู่ประมาณ สี่แสนสาม สี่แสนสี่ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว เอส พี นะครับ ปรับลดแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ สี่แสนเก้า ถึง ห้าแสนสาม เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ลดกันประมาณ ห้าหมื่น กันเลยนะครับสนใจก็อุดหนุนกันนะครับเข้ามาดูก่อนตัดสินใจนะครับเราไม่มีเงินสดเราก็ผ่อนนะครับ เราไม่มีเงินผ่อนเราก็สด <laughs> ก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ สี่แสนหกหมื่น นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี หกเจ็ด ก็ ห้าแสนหกหมื่น นะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ มีให้เลือก หนึ่ง สอง สอง คันนะครับอ่าอัปเดตให้ดูนะครับ ลูกค้าอยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหน ก็โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับอ่าก็ <laughs> ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยๆเฮงๆ เช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ